พี่บีเดี๋ยว
เอาไปยัง
ส่ง
โอ้
กี่คนพี่ก็ไม่รู้เหรอคนต่างด้าวใช่ไหมเนี่ย พี่อยู่นี่ก่อนพี่อยู่นี่ก่อน
อันนี้พูดคนไทยไหมคนไทยไหม เอ๊ะ
พี่เปิดประตู เปิดเลยครับเปิดเลยครับ เอาลงมา
ลงอยู่ มาลงมา
1
2 3 4 5 6
7
8 9 10 11 12 3 4 5 6 7 8 9 20 21 22 23 24 25 26 27 28 9
เรียบ โอเคหมดแล้วนะ ข้างหน้ามีคนไหม
Honda CT 125 Honda CT 125 ได้เวลาออกนอกเส้นทาง
มีดีชัดกว่าที่นึกลึกกว่าที่คิด